ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม BrightRider นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิว DX Guts Hyper Key Power Type นั่นเองนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วได้รีวิวเจ้าตัว DXGutsSparkLens ไปนะฮะใครที่ยังไม่ดูก็สามารถกดปุ่มไอด้านบนขวามือนะครับผมไปรับชมกันได้เลยนะครับก่อนไปเริ่มรีวิวนะครับผมก็ฝากสปอนเซอร์หลักของทาง Channel BrightRider Toy ด้วยนะครับผมก็คือร้าน Jaytoy นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นของสะสมสายไรเดอร์อุลตร้าแมนหรือว่าเซนไตเนี่ยก็มีให้เลือกสะสมมากมายเลยนะครับในราคามิตรภาพนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากร้านใน Facebook แล้วเนี่ยก็ยังมีร้านใน Shopee ด้วยนะ สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผมคิดถึงของสะสมของเล่นนะฮะก็คิดถึง Jaytoy นะครับโอเค เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมก็มาดูกันที่ตัวแพ็กเกจกล่องกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับแพ็กเกจกล่องจะดูแบบธรรมดาธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับจะแพ็คมาในตัวของที่เป็นพลาสติกใสตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแผ่นแบบกระดาษธรรมดานะครับที่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว power tie นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นวิธีการเอาไปเล่นกับตัวของ DXGutsSparkLens นั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะวิธีการถอดนะครับผมอันนี้ผมก็ถอดเลยแล้วกันนะครับก็ทำการสไลด์แผ่นนี้ออกมานะครับแล้วก็ เอาตัวของ Guts Hyper Key ออกมาเลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะมาดูกันชัดๆนะครับผมก็สำหรับตัวของ Guts Hyper Key ร่าง Power Type เนี่ยจะมาในโทนสีแดงนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับพวกกระจกในโบสถ์อะไรประมาณนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์ U02 นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะมีการปั๊มเป็น Guts Select ด้วยนะครับผมเป็นหน่วยนะครับที่แบบปราบพวกไคจูในซีรีส์นั่นเองนะครับอ่ะด้านหลังก็จะมีที่กั้นฐานนะครับก็ถอดเลยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นสลักนะครับเอาไว้เสียบกับตัว Guts Spark Lens นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเสียงกันดูนะครับ ก็จะมีเสียงเดียวเหมือนเดิมนะไม่ได้มีเสียงอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับเปลี่ยนเป็น sound mode นะครับผม ก็จะเป็นเสียงร่างของเจ้าตัว Power Type นั่นเองนะครับก็สำหรับเสียงตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักแน่นพอสมควรนะดูแข็งแกร่งอะไรทำนองนี้นะฮะอ่ะเสียงถัดมา เหมือนเดิมนะครับเรียกอาวุธเนาะ อะไรนี่ก็เป็นท่าปล่อยลำแสงอะไรของเขานะครับผมก็ว่าไปนะฮะโอเคกลับโหมดเดิม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกับตัวของ DX Guts Spark Lens กันเลยดีกว่าครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกับตัวของ Guts Spark Lens กันเลยดีกว่านะฮะโอเคมาเริ่มเล่นกันเลย เป็นเดริเซียมนะครับผมสำหรับ Power Type เนาะก็ถ้าเป็น MutiType จะเป็นอะไรอะ Superium นะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นในโหมดปืนกันก่อนนะ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับ ก็ยังเป็นเสียงเดียวเหมือนเดิมเนาะสำหรับโหมดปืนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นในโหมด Spark Lens กันเลยดีกว่านะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับเสียงออกทั้งตัวของ Guts Spark Lens แล้วก็ Guts Hyper Key เลยนะครับผมโอเค UltramanTrigger เสียงก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็ดูน่าเกรงขามเลยทีเดียวนะครับเหมือนที่เรากดไปตอนต้นคลิปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นเสียงอื่นกันดูนะว่ามีเสียงอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับร่างของ MutiType เนาะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไอตัวนี้เนี่ย LED จะเป็นสีแดงด้วยเนาะตามสีร่างเลยนะครับผมมาเสียงต่อมา ก็เหมือนเดิมนะครับผมเรียกอาวุธออกมานะครับ ก็เป็นเสียงน่าจะปล่อยพลังเนาะ แล้วก็วนกลับมาเสียงเดิมนะครับผมวนลูปเนาะมีอยู่3เสียงเหมือนเดิมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว DX Guts Hyper Key Power Type นั่นเองนะครับผมสำหรับชิ้นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคีย์อีกชิ้นหนึ่งนะที่ใครที่เก็บแบบ DX Guts Spark Lens ก็คงต้องมีนะเพราะว่ามันเป็นร่างอัปเกรดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยร่างนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะดูแข็งแกร่งแล้วก็ดูทรงพลังตามชื่อร่างเลยก็คือ Power Type นั่นเองนะครับผมรีวิวคลิปนี้มาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝากร้าน Jaytoy ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทาง Channel ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม